จะเดินทางมา Bingway ยังไง ง่ายๆ ไปดูสำหรับลูกค้าที่มาจากเส้นกาญจนาภิเษกเมื่อขับมาจนเห็นป้ายสุขสวัสดิ์แล้ว เบี่ยงชิดซ้ายได้เลยค่ะ พอลูกค้าลงจากทางด่วนให้ชิดซ้ายเข้าพระประแดงได้เลย จากนั้นชิดขวาเพื่อกลับรถ และพอกลับรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สังเกตสัญลักษณ์สีฟ้าที่พื้นถนนให้วิ่งขึ้นสะพานได้เลย จะเห็นทางด้านซ้ายเป็นโรงพยาบาลบางประกอบสมุทรปราการค่ะ เมื่อขับตรงเข้ามาเรื่อยๆ แล้วกำลังจะลงสะพาน ลูกค้าเตรียมชะลอรถเพื่อชิดซ้ายมือค่ะ หลังจากเบี่ยงซ้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะเห็นด้านซ้ายมือเป็นซอยเล็กๆ เลี้ยวตามทางได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเบี่ยงขวาเล็กน้อยตรงเข้ามาเรื่อยๆ จนสุดถนน แล้วเลี้ยวซ้ายตัดเข้าประชาอุทิศได้เลยค่ะ และเมื่อวิ่งมาเรื่อยๆจะเจอสี่แยกไฟแดงที่มีบิ๊กซีอยู่ด้านซ้ายมือ ให้ลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วเข้าประชาอุทิศ 90 ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้ขับตรงขึ้นมา จนสังเกตเห็นไฟแดงแล้วลูกค้าเลี้ยวซ้ายได้เลย ตรงมาเรื่อยๆ พอลงจากสะพานมาเตรียมตัวชิดซ้ายไว้ได้เลยค่ะ หน้าทางเข้าจะมีศาลพระพรหมองค์ใหญ่ๆ และตอนนี้เราก็ถึง Bingway เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทำบิงซูใช้ Bingway